สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai นะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็ลองเอาเสื้อเข้าข้างในกางเกงนะคะ อ่า เป็นชุดกีฬาไนกี้ที่ดิฉันซื้อมานะคะ คลิปแล้วเนี่ยเอาเสื้อออกนอก อันนี้เอาเสื้อเข้าข้างใน รู้สึกผอมลงไปหน่อยแล้วค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ คือเคล็ดเคล็ดลับนะคะ การออกกำลังกายเนี่ย มันช่วยให้ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็กล้ามเนื้อกระชับนะคะ แต่ว่าจะให้ผอม ก็คือทานให้น้อย ทานน้อยหมายความว่าทานแป้งน้ำตาล ให้น้อยค่ะ ข้าวดิฉันทานข้าวขัดสีนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ แล้วก็เพราะน้ำตาลมันน้อย นานๆจะกินข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าที่มีน้ำตาลเยอะนะคะ แล้วทานทัพพีทัพพีกว่า อย่าทานเยอะค่ะ หิวให้ทานไข่ต้มนะคะ ผัก ผักเยอะๆค่ะ พวกมังสวิรัติเนี่ย คนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยจะไปอ้วนพวกแป้งนะคะ แล้วก็น้ำหวานอย่างที่ฉันบอกน้ำตาลเนี่ยค่ะ วันนี้ก็ทานน้ำอัดลมไปกระป๋องหนึ่ง มันเพลียค่ะ ก็คือ น้ำตาลเมื่อมันเข้าไปในร่างกายมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันนะคะ แล้วก็การทำ ไอ เอฟ ก็คือ เอ่อหยุดทานอาหารให้ได้ค่ะ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป มันจะดึงเอาไขมันออกมาใช้นะคะ ไม่งั้นออกกำลังกายแทบตายก็เผาผลาญนิดเดียวค่ะ อันนั้นนี่คือเคล็ดลับดิฉันเคยเอาลงได้ ห้ากิโลนะคะ แล้วก็ ไอ้ส่วนที่เราออกกำลังกายเนี่ยแค่ให้แขนขากระชับเท่านั้นเองค่ะ แต่การที่จะรีดไขมันออกได้เนี่ยคือ การ ทานแป้งน้ำตาลให้น้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำจิตให้ใสทำใจให้สวย มีจิตใจที่ดีงามเนี่ยก็จะผิวพรรณดี บวกกับทานมังสวิรัติไม่ทานเลือดเนื้อของสัตว์ค่ะ ก็คือ ลดโลภโกรธหลง รักที่เป็นราคะจริตอะค่ะ เป็นรักเพื่อเอาอะไม่ใช่รักเพื่อให้หรือไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ก็จะทำให้มีผิวพรรณดิฉันจะห้าสิบแล้วค่ะ อีกสามเดือน พฤษภาคมนี้ก็คือห้าสิบแล้วนะคะ ผิวพรรณก็จะสวยงามค่ะ เท่านั้นเอง อันนี้คือเคล็ดลับค่ะ แล้วไอ้ตัวที่มันเอาลงยากที่สุดก็คือ ผู้ชายก็ต้องเล่นกล้ามท้อง ผู้หญิงก็โอเค ก็เล่นกล้ามท้องเหมือนกัน อาจจะไม่ต้องซิกแพคอะไรมากมาย เพราะคนอายุจะห้าสิบแล้วถ้าขืนไปเอาท่าที่มันออกกำลังกายที่มันหักโหมเนี่ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดนะคะ อันนั้นก็นั่นแหละค่ะซิกแพคนั่นแหละค่ะ ซิกแพคอะ ทำยังไงก็ได้จะ เกร็งหน้าท้องก็ได้ ก็คือกั้นหายใจอะค่ะ ให้ฉันยกขาไม่ได้โป๊ะ นอนเอาก็ได้เงี้ยค่ะแล้วตรงเนี้ยออกได้หมดเลยเพราะตรงเนี้ยดิฉันได้หมดแล้ว แขนขาตรงเนี้ยดิฉันได้หมดแล้วดิฉันก็เหลือแค่ตรงนี้แต่ก็ต้องออกนะคะกำลังกายเนี่ยเพื่อที่แบบว่าให้มันแบบว่าเคลื่อนไหวค่ะลำไส้ให้มันเคลื่อนไหวค่ะ ท่าพวกเนี้ย ค่ะ อ่าอะไรอ่ะยืดเส้นยืดสายขาเขอเนี่ยค่ะ หมุนหัวไหล่หมุนคอ หมุนหัวไหล่เพื่อไม่ให้ไหล่ติดใช่ไหมคะ ค่ะหมุนเข่าเงี้ย อ่าอันนี้นะคะเคล็ดลับก็คือตรงนี้ค่ะที่ คนที่ออกกำลังกายหักโหมหรือว่าออกมากเนี่ยแต่ก็ทานมากเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ตามใจปากแล้วก็ทานให้น้อยลงค่ะแล้วกระเพาะมันก็จะเริ่มหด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 ลงนะคะอันนี้เป็นเทคนิคค่ะเป็นเทคนิคดิฉันเคยทำได้แล้วแล้วตอนเนี้ยปล่อยคือ ไปติดทานหวานก็เลยทำให้ ร่างกายดิฉันกลับมาอ้วนขึ้นนะคะก็คือน้ำหวานติดต่อกันช่วงหน้าหนาวเลยสามเดือนค่ะทานน้ำอัดลมเอ่อกระป๋องสองกระป๋องเนี่ยแหละค่ะ นั้นทาน ชาเย็นมั่งชานมมั่งเนี่ยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือ เคล็ดลับในการที่ จะเอาน้ำหนักลงให้เร็วที่สุดก็คือการควบคุมอาหารค่ะ ซึ่งดิฉันก็ยังหิวอยู่นะค่ะหิวอยู่ก็ค่อยๆลดค่ะค่อยๆลดเพราะว่าถ้าลดหักโหมเนี่ยมันจะแบบหน้ามืดเลยเพลียเลยนะคะ โอเคค่ะแล้วดิฉันก็โชคดีที่ว่าดิฉันสมัยก่อนดิฉันผอมอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วแขนขาดิฉันก็เลยแต่ก่อนน้ำหนัก น้ำหนักน้อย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 กว่าปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำค่ะก็คือขาดสารอาหารด้วยซ้ำค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ทานอาหารได้ มากขึ้นแล้วแต่ก็ยังต้องใช้โฟลิกช่วยนะคะเพราะว่าดิฉันก็ยังทานโปรตีนจากพืชไม่ถึงไม่ถึงเกณฑ์นะคะก็ใช้โฟลิกช่วยถึงจะ ตรวจสุขภาพแล้วผ่านในเรื่องของเม็ดเลือดนะคะโอเคค่ะถ้างั้นก็คลิปนี้ไปเท่านี้ละค่ะสวัสดีค่ะบาย